ก็ไม่มีต้องเคลียร์กันใส่หรือไม่ใส่แต่ ถ้าใส่หรือไม่ใส่คำหนึ่งใส่ไม่ได้คือคำว่าวะอาลี ลูกหลานของมุฮัมมัด การลงมาของอายัดนี้ในหนังสือซอวาอิของอิบนุหะญัร ได้กล่าวไว้ว่านบีก็ได้พูดหะดีษอื่นเพิ่มขึ้นมาอีก นั่นคือเกี่ยวกับศอลาตุลบัตรอหรือว่าศอลาวาตุลบัตรอ ลาตุศ็อลลูศอลาตุลบัตรอ จงอย่าทำการศอลาวาตให้กับฉัน ด้วยการศอลาวาตแบบบัตรอ บรรดาซอฮาบะห์ก็งงอีกถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ ศอลาวาตบัตรอนั้นเป็นแบบไหน เป็นอย่างไร ท่านนบีก็ได้บอกศอลาวาตบัตรอศอลาวาตด้วนศอลาวาตด้วนนั้นศอลาวาตถูกตัดขาด ศอลาวาตที่ไม่ถูกยอมรับโดยอัลลอฮ์นั้นคือการศอลาวาตเพียงแค่อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด หรือทุกๆครั้งที่เราบอกเอ่ยชื่อนบีแล้วเราบอกว่า ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยไม่มีคำว่าวะอาลีฮิวะซัลลัมในหะดีษของ ahli-sunnah เองก็ถือว่าเป็นศอลาวาตุลบัตรอเป็นศอลาวาตที่ใช้ไม่ได้การศอลาวาตไม่ได้จบเพียงแค่นี้หลังจากนั้นยังมีหะดีษอื่นๆอีกมากมาย ที่มายืนยันว่าแม้แต่การขอดุอา สิ่งหนึ่งที่บอกว่าบอกอินนันดุอามะฮญูร ทุกๆดุอาจะถูกกักถูกขังเอาไว้ก่อนจนกว่าจะทำการศอลาวาต ให้กับนบีและลูกหลานของนบี ศอลาวาตนั้นถึงจะผ่านไปยังอัลลอฮ์ได้ นี่คือความสำคัญ ของลูกหลานนบีในอายัดนี้ก่อน ความสำคัญของลูกหลานรอซูลที่อยู่ในอายัดนี้ เท่านั้นยังไม่เพียงพอ เพื่อจะให้อุมมะ islam เคยชินกับการสรรเสริญเคยชินกับความยิ่งใหญ่ของลูกหลานนบีอย่างแท้จริงสิ่งนี้ได้ถูกกำหนดเข้าไปอยู่ในนมาซของพี่น้องทุกๆมัซฮับ ผมคิดว่าไม่ว่าพี่น้องจะนับถือมัซฮับหนึ่งมัซฮับใด ในการนมาซหลังจากตะชะฮุดในตะชะฮุดในการนั่งนมาซนั้นจะต้องมีศอลาวาตและก็สลาม ทุกๆมัซฮับ แม้แต่ในนมาซของเราทุกๆคนจะต้องกล่าวอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัด โอ้อัลลอฮ์ ในการสรรเสริญพระองค์ครั้งนี้ในการนมาซอันนี้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการภักดีระหว่างเรากับอัลลอฮ์เป็นการอิบาดัตระหว่างเรากับอัลลอฮ์แต่ทำไมในการอิบาดัตอันนั้นในการอิบาดัตที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ จึงมีการศอลาวาตให้กับลูกหลานนบี ถ้าเราคิดตื้นๆแบบบางแนวความคิดที่แปลกปลอมเข้ามาใน islam มองอะไรเป็นชิริกหมดทำไมตรงนี้ไม่มีใครบอกเป็นชิริก ศอลาวาตทั้งนบีศอลาวาตทั้งลูกหลานนบีในนมาซนมาซเป็นการทำอะไรนมาซเป็นการภักดีต่ออัลลอฮ์แต่ทำไมตรงนี้ไม่มีใครกล้าพูดเป็นชิริก นมาซคือที่เราเข้าใจกันนมาซคือการสรรเสริญต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทำไมอัลลอฮฺบังคับให้เราสรรเสริญนบีและลูกหลานของนบีในการกราบลาพระองค์ ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ islam ต้องการที่จะฝังในวัน islam ไว้จนถึงวันกิยามะห์ ทำไมถึงได้มีการกำหนดให้ศอลาวาต อย่างมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีนั้นบอกว่าถ้าไม่ศอลาวาตนมาซใช้ไม่ได้ ตรงนี้สำหรับพี่น้องที่มีความเชื่อและศรัทธาในอิหม่ามชาฟีอี อิหม่ามชาฟีอีได้เขียนบทกวีไว้บทหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันลัมยุศ็อลลีอะลัยกุมลาศอลาตะละ ใครที่นมาซและไม่ได้ศอลาวาตให้กับพวกท่านยาอะฮลิบัยติมุสตอฟา ฮุบบุกุมฟัรดุมินัลลอฮ์ฟีกุรอานอันซะละโอ้อะฮลุลบัยตแห่งมุสตอฟา รักความรักต่อพวกท่านนั้น เป็นฟัรดุมินัลลอฮ์เป็นฟัรดูอันหนึ่งที่ผมยกคำพูดของอิหม่ามชาฟีอีเพราะอย่างน้อยเชื่อพี่น้องคงจะศรัทธาหรือมีความเชื่อในอิหม่ามชาฟีอีเช่นกัน คำพูดของอุลามะผู้ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาว ahli-sunnah เอง ยาอะฮลิบัยติมุสตอฟาฮุบบุกุมฟัรดุมินัลลอฮ์ ฟิลกุรอานอันซะละโอ้อะฮลุลบัยตแห่งมุสตอฟาพวกลูกหลานแห่งนบีความรักต่อพวกท่านนั้นเป็นฟัรดุมินัลลอฮ์เป็นฟัรดูอันหนึ่งจากอัลลอฮ์ฟีกุรอานอันซะละ ที่อยู่ในอัลกุรอานที่ได้ถูกส่งลงมา ได้นำชาวีได้กล่าวบทกลอนต่อไปว่าและเพียงพอในความยิ่งใหญ่ของพวกเจ้าวะกะฟาอาซีมิชะนิกุมจะพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของพวกท่าน แค่ประโยคต่อไปนี้ที่จะพูดเพียงพอแล้วมันลัมยุซัลลีอะลัยกุมลาศอลาตะละใครที่ไม่ทำการศอลาวาตให้กับพวกท่านไม่มีนมาซสำหรับพวกเขาซึ่งตรงนี้อุลามะหลายๆท่านมีทัศนะที่แตกต่างกันบางคนบอกว่านมาซถึงขั้นบาตินบางคนบอกไม่ถึงขั้นบาตินเป็นชะรัต อันนี้คือความสำคัญของลูกหลานแห่งรอซูลที่มีอยู่ในอัลกุรอาน ถามว่า islam ต้องการอะไรจากเรา สารอันนี้มีสารอะไรซ่อนอยู่ ว่าทำไมลูกหลานรอซูลถึงได้ถูกยกอย่างสูงส่ง ลูกหลานของนบี อาห์นบีหรือที่เรียกว่า ahlul-bayt แต่การสรรเสริญบรรดาลูกหลานนบีการยกย่องการจูงการอันยิ่งใหญ่ให้กับบรรดาลูกหลานนบีนั้นไม่ได้จบเพียงอายะนี้เพียงอายะเดียว เพราะฉะนั้นอีกอายะหนึ่งซึ่งถือเป็นอายะที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้ถูกบันทึกไว้ทั้งกุรอานในทั้งสายรายงานของทั้งสองสายของ islam หลังจากที่ใช้ให้พวกเราสรรเสริญมีอายะมากำกับชี้ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของบุคคลเหล่านี้นั่นคืออยู่ในซูเราะห์อาซาบอีกเช่นกัน 33.33 อายะตัตฮีร อายะหนึ่งได้ลงมา أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ซึ่งเราตั้งชื่ออายะนี้ว่าอายะตัตฮีรลงมาเพื่อ รับรองความบริสุทธิ์ของลูกหลานนบี เหตุการณ์การลงมาของอายะนี้ทั้งท่าน ติรมิซี มุสลิมและอีกหลายๆ นักรายงานหะดีษของพี่น้องชาว ahli-sunnah ซึ่งในแม้ในบรรดาซอฮาซิตาถูกบันทึกเอาไว้ว่าอายัดนี้ลงมาในเหตุการณ์อะไร ซึ่งผมจะแปลอายัดให้พี่น้องฟังก่อนอินนามายุรีดุลลอฮุลิยุซฮิบะอันกุมุนริจซะอะฮลัลบัยตวะยุฏฮิรกุมตัตฮีรอแท้จริง อัลลอฮ์นั้น มีประสงค์ จากพวกเจ้าโอบรรดาอะฮลุลบัยตประสงค์อะไรประสงค์ที่จะขจัดมลทินต่างๆยุซิบะอันกุมุนริจมลทิน ต่างๆอาริจหมายถึงมลทินต่างๆบาปต่างๆออกจากพวกเจ้าโอ้อะฮลุลบัยต วะยุฏฮิรกุมตัตฮีรอและจะทำความสะอาดพวกเจ้า อย่างสะอาดบริสุทธิ์ยิ่ง นี่คืออายัดที่ลงมาในซูเราะห์อัลอะห์ลาบ ลงมารับรองความบริสุทธิ์ลงมาจะขจัดมลทินและจะทำให้พวกเขาเหล่านี้นั้นสะอาดบริสุทธิ์ อัลกุรอานถ้าเราไปอ่านเพียงตัวอายัดนี้ ไม่สามารถไปให้ถึงอัสบาบุนนุซูลไม่สามารถไปถึงคำอธิบายต่างๆแล้วเราใช้ประโยชน์อะไรจากมันไม่ได้ นั้นเมื่อเราไปเปิด หะดีษ คำอธิบายของท่านติรมิซีหรือท่านมุสลิมนั้นเราก็จะพบว่าอายัดนี้ลงมาในเหตุการณ์อะไร มีสองสามรายงาน บอกว่าวันหนึ่งรอซูลุลลอฮ์นั้นได้เรียกท่านหญิงฟาติมา ท่านอิหม่ามอาลีท่านอิหม่ามฮัสซันท่านอิหม่าม hussien เข้ามาอยู่ใต้ผ้าคลุมแต่ผมสรุปเนื้อหาให้พี่น้องฟังซึ่งเป็นเนื้อหาที่ไม่ขัดแย้งที่มีรายงานทั้งฝ่ายชีอะห์และฝ่ายซุนนะห์ เรียกบุคคลทั้งหมดเข้ามาอยู่ในผ้าคลุมแล้วรอซูลุลลอฮ์ก็อยู่ใต้ผ้าคลุมผืนนั้น หลังจากนั้นรอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่าโอ้อัลลอฮ์อัลลอฮุมมะฮาอุลาอะฮลุบัยตี หรือบางหรือบอกว่าอัลลอฮุมมะฮาอุลาอะฮลีโอ้อัลลอฮ์นี่คือ ahlul-bayt ของฉันโอ้อัลลอฮ์นี่คืออะฮลีของฉัน หลังจากนั้นอายัดนี้จึงลงมาในที่ขณะที่บุคคลทั้งห้านั้นอยู่ภายใต้ผ้าคลุม ท่านหญิงไอชะห์ก็รายงานหะดีษนี้อุมมุสลามะห์ก็รายงานหะดีษนี้และอีกหลายๆนัก รายงานหะดีษ เมื่อทั้งห้าคนได้อยู่ใต้ผ้าคลุมท่านนบีได้ยกมือขอดุอาจากอัลลอฮ์อายัดนี้จึงลงมาว่าอัลลอฮ์นั้นอินนามายุริดุลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นประสงค์ที่จะขจัดมลทินและรับรองพวกเขาพวก ahlul-bayt ของเจ้านั้นให้บริสุทธิ์ ดังนั้นบุคคลกลุ่มแรก ที่ถูกแนะนำโดยตรงคืออาลีฟาติมาฮัสซันและ hussien ให้กับอุมมะ islam หลังจากนั้นหะดีษต่างๆอีกมากมายที่อยู่ในหนังสือของ ahli-sunnah และพี่น้องอย่าไปเปิด มานากิบของอิหม่ามต่างๆคาซาอิสของอิหม่ามนาซาอีและหะดีษฟาฎออิลของอิหม่ามบุคอรีมุสลิมมีทั้งหมดพูดถึงความประเสริฐต่างๆเหล่านี้ ท่านนบีได้เตรียมการไว้อย่างยาวนาน ชี้เห็นถึงความสำคัญของahlul-baytของท่าน หลายหลายร้อยหะดีษมีบันทึกอยู่ในหนังสือของพี่น้องชาว ahli-sunnah อานามาดีนะตุลอิลมวะอาลียุลบาบุฮา